อันนี้นะครับคือกระดาษทิชชู่นะครับ ซึ่งก็จะแทนผิวหนังใต้วงแขนของเรานะครับ ซึ่งตามปกติก็จะมีลักษณะคือเรียบแบบนี้นะครับผมครับ อันนี้คือถ้าเปิดป้ายอย่างนี้นะครับ สังเกตว่ากระดาษยังคงเรียบก็เหมือนผิวหนังยังคงเรียบอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดป้ายอย่างนี้ปุ๊บโรลออนจะไม่ทำการกลิ้งออกมาครับกลิ้งน้ำยาออกมาเพื่อดับกลิ่นกายครับ เราจะต้องทำการกดนะครับ เพื่อจะทำให้ลูกกลิ้งตรงนี้มันหมุนนะครับผมก็จะกดลงไปดูนะ ผมกลิ้งไปเรื่อย อันนี้คือลักษณะการใช้งานจริงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่ากระดาษจากที่เรียบครับก็จะกลายเป็นลูกคลื่นอย่างนี้นะครับจากการที่โรลออนเมื่อทำการสัมผัสกับผิวของเรานะครับ อันนี้ก็คือผิวใต้วงแขนนะครับ เมื่อสัมผัสไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้รูขุมขนนะครับ มีการกว้างออกนั่นเองนะครับ จึงทำให้เกิดรูขุมขนที่กว้างทำให้เกิดเป็นลักษณะคือหนังไก่ขึ้นมานะครับ และทุกๆ ครั้งที่เราใช้สังเกตไหมครับว่าเราจะต้องทำการกดลงไปครับ กดลงไปอย่างนี้ ก็จะมีการเสียดสีเกิดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งการเสียดสีก็จะทำให้ผิวบริเวณใต้วงแขนเรามีสีดำขึ้นหรือคล้ำขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้โรลออนนะครับที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะทำให้ผิวใต้วงแขนนะครับมีการดำที่เร็วขึ้น และก็มีคล้ำอย่างถาวรครับ